Okay, let's go.
เดี๋ยวขออนุญาตถามจากอาจารย์ดิลกนะคะว่าสถานการณ์ในประเทศไทยอะค่ะของโรคหัวใจหลอดเลือดแล้วก็โรคทางเมตาบอลิกเนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไรแล้วก็สร้างภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขต่อประเทศโดยรวมมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นคำถามที่หนึ่งนะคะส่วนลำดับที่สองเนี่ยความร่วมมือด้านงานวิจัยกับ Novo Nordisk ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญในการช่วยลดต้นทุนแล้วก็ลดความแออัดในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้อย่างไรในระยะยาว
โรคหัวใจและหลอดเลือดและก็ทางเมตาบอลิกนะครับเราอาจจะรู้จักดีนะครับถ้าเราพูดถึงโรคหัวใจขาดเลือดหรือโรคทางสมองขาดเลือดอย่างอัมพาต โรคทางเมตาบอลิกนะฮะก็เป็นเกี่ยวกับการเผาผลาญที่รู้จักดีก็พวกเบาหวานนะครับไขมันในเลือดสูงเป็นต้นนะฮะถ้าเราดูในกลุ่มสถิตินะฮะ โรคเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความชุกนะฮะมีความชุกที่สูงมากในประเทศไทยเรามีจำนวนหลายล้านคนนะฮะแล้วก็น่าจะถือว่าเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆถ้าทั่วโลกเนี่ยเป็นอันดับที่1เลยนะฮะในประเทศไทยเราก็จะติด1ใน3เสมอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลกระทบต่อ ประเทศเราเนี่ยมีหลายมิติเลยครับเรื่องของผู้ป่วยที่จำนวนมาก ทำให้เกิดการเสียชีวิตหรือพิการเยอะนะครับก็เป็นภาระของครอบครัวและสังคมเป็นอย่างมากนะครับในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีการที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งทางตรงและทางอ้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยเหล่านี้นะครับเช่นค่ายา ค่าใช้จ่ายที่ต้องมาโรงพยาบาลนะครับในการนอนแอดมิดรักษาตัวแต่ละครั้งนะครับ หรือว่าแม้แต่ค่าใช้จ่ายทางอ้อมนะครับ ผู้ดูแลนะครับในการใช้เวลาในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ในการพามาโรงพยาบาลในการดูแลที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตีเป็นมูลค่าเนี่ยผมคิดว่าจำนวนมากเลยนะฮะอาจจะเป็นหลักเป็นพันเป็นหมื่นล้านด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลกระทบต่อจากโรคนี้ต่อประเทศไทยเราเนี่ยก็มีมากกว่าที่คิดนะครับการจัดการกับปัญหานี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญของประเทศระดับนโยบายเลยทีเดียวนะครับ ถ้าย้อนกลับมาถึงความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลนะครับคณะแพทยศาสตร์แล้วก็ Novo Nordisk Pharma ประเทศไทยนะครับ ในวันนี้เนี่ยจะเป็นความร่วมมือในการพัฒนาเรื่องงานวิจัยเรื่องนวัตกรรม ซึ่งผมคิดว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำสำคัญนะฮะเป็นความหมายที่สำคัญในการพัฒนาระบบสาธารณสุขประเทศเลยเพราะว่าใน Novo Nordisk เองก็เป็นประเทศ เป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกนะฮะในการวิจัยนวัตกรรมการรักษาใหม่ๆโดยเฉพาะกับกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจและก็เมตาบอลิกอันนี้นะครับ บริษัทเขาเนี่ยเป็นระดับ global นะครับแล้วก็ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ดีๆในการรักษาคนไข้เป็นจำนวนมากการร่วมมือกับธรรมศาสตร์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีหลายนัยยะที่ตามมานะครับคือการวิจัย ก็จะมีการขยายตัวขึ้นอย่างมากในประเทศไทยนะครับ มีการศึกษาก่อนยาจะออกมาใช้เนี่ยเราก็จะทราบดีว่าจะมีการศึกษาอยู่เป็นหลายปีนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาอยู่ในทางประเทศตะวันตกหรือสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันในประเทศไทยเราก็มีมาตรฐานที่สูงนะฮะเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ การที่ถูกยอมรับเนี่ยก็จะเป็นการนำมาซึ่งการนำโครงการต่างๆเข้ามาในประเทศไทยนะธรรมศาสตร์ก็พร้อมจะเป็นเขาเรียกไซต์หรือว่าสถานที่ศึกษาที่สำคัญของการวิจัยดังกล่าวนะครับเราก็มีความพร้อมโดยคณะแพทยศาสตร์ก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ เป็นจำนวนมากนะครับโรงพยาบาลก็มี infrastructure ในการที่จะรองรับการวิจัยต่างๆนะครับเรามีนักวิจัยผู้ช่วยวิจัยจำนวนมากการร่วมมือครั้งนี้ก็จะทำให้งานวิจัยเนี่ยถูกผลักดันทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆโดยเฉพาะในประเทศไทยเรามีส่วนร่วมแต่แรกเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับในการเข้าถึงการรักษาหรือนวัตกรรมใหม่ๆโดยเร็วก็สุดท้ายก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ไปนะคะของอาจารย์อัชรานะคะความร่วมมือครั้งนี้ค่ะจะช่วยยกระดับมาตรฐานงานวิจัยทั้งคลินิกทั้งด้านของโรคหัวใจหลอดเลือดแล้วก็โรคทางเมตาบอลิซึมให้ทัดเทียมกับระดับสากลได้อย่างไรบ้างแล้วก็ทางคณะแพทย์เองเนี่ยค่ะจะได้รับประโยชน์จากการพัฒนาทักษะและความเชี่ยวชาญจากโครงการนี้อย่างไรบ้าง
อย่างที่เรียนที่ทราบนะคะความร่วมมือในครั้งนี้ก็จะเป็นการยกระดับ
เข้าใกล้
พูดเสียงดังนิดนึงค่ะ
ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการยกระดับมาตรฐานการวิจัยทางคลินิกให้กับคณะแพทยศาสตร์และกับประเทศไทยซึ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวานและโรคอ้วนนะคะซึ่งการที่ได้ร่วมมือกับภาคเอกชนอย่างบริษัทโนโว นอร์ดิสค์ ซึ่งเป็นภาคเอกชนที่ชั้นนำระดับโลกอยู่แล้วนะคะก็จะทำให้คณะแพทยศาสตร์เนี่ยมีโอกาสในการที่จะ เข้าร่วมเครือข่ายการวิจัยโครงการวิจัยขนาดใหญ่กับระดับนานาชาติก็จะเป็นการร่วมมือในการพัฒนาการรักษาสำหรับให้เหมาะสมกับผู้ป่วยไทยรวมถึงการต่อยอดที่จะนำผลการวิจัยองค์ความรู้ต่างๆไปต่อยอดในการกำหนดนโยบายทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทยต่อไป ค่ะคณะแพทยศาสตร์ของเรานี่ก็จะมีบุคลากรทางด้านการวิจัยนะคะการร่วมมือจะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ พัฒนาศักยภาพของนักวิจัยของบุคลากรของเราได้ในการบริหารทางด้านการวิจัยก็จะเป็นโอกาสในการที่เราจะ ทำโครงการวิจัยหรือร่วมมือกับนานาชาติในโอกาสต่อไปค่ะ
So the last question, how can the private sector play a role in improving the healthcare system in Thailand?
Okay. Well, as Novo Nordisk, we are the world's largest diabetes company, and we've been driving change for more than 100 years. And I'm very proud to say that we've been in Thailand for more than 20 years now. Of course, as a pharma company, our main commitment is discovery and production and offering affordable medicine. But this problem is so big, we can only do this in collaboration with our partners. Now, obesity is a big healthcare concern. There are no clinical consensus or guidelines yet. And together, we are trying to discover this new science with respectable partners like Thammasat University. We have more than 20 clinical studies in Thailand. In the future, we are going to have more. And together, we will be building how we can deal with this big, serious health issue together. And this is how we contribute to this big problem. Thank you.
ขออนุญาตแปลแบบสรุปใจความสำคัญนะคะคุณจีฮัทเนี่ยเขาบอกแจ้งว่า Novo Nordisk ทำเรื่องนี้มาเป็นร้อยปีแล้วค่ะแล้วความมุ่งมั่นภารกิจหลักของบริษัทเนี่ยก็คือต้องการจะพัฒนาวิธีการรักษาผู้ป่วยให้มีสุขภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด แล้วก็การหาแนวทางโอกาสในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำมาตลอดนะคะ แต่ว่าบริษัทเนี่ยตระหนักว่าทำคนเดียวไม่ได้ค่ะก็เลยต้องอาศัยความร่วมมือจากทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนซึ่งในของประเทศไทยเนี่ยทางบริษัทเนี่ยได้มีความร่วมมือทำงานวิจัยทางคลินิกมากว่า 20 งานวิจัยแล้วค่ะ ซึ่งประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับเนี่ยก็คือเราจะมีความร่วมมือที่ช่วยทำให้การรักษาเนี่ยมันครอบคลุมประชาคนไทยมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้รับความรู้แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆในการดูแลรักษาต่อไปยิ่งขึ้นนะคะ
โอเค
Can I have one shot for this?